ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะกุ๊กก็จะมาพูดถึงปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ การหาข้อมูลอย่างเข้มข้นของกุ๊กนะคะ หาไปหามาเนี่ยก็ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งนะคะก็ที่สำคัญเนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการไม่ทำให้ผิวระคายเคืองด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยอ่อนโยนมากๆ Dr. Anna นะคะ Nano White Melas Serum นะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเซรั่มชมพูนั่นเอง ที่ชอบก่อนเลยนะคะ คือเนื้อสัมผัสเนาะคือเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเซรั่มเนาะสีชมพูอ่อนที่เกลี่ยง่ายมากๆเลย ทาแป๊บเดียวเนี่ยก็ซึมซาบลงผิวเลยนะ ซึ่งพอเนื้อดีแบบนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ได้เช้าเย็นนะคะ และสำหรับส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะก็จะมีหลักๆ 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งเขาก็จะเลือกมาจาก 3 ประเทศทวีปทั่วโลกเลยนะคะ อย่างตัวแรกนะคะก็คือ Multisol Astaxanthin หรือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะจากประเทศอเมริกา ตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดจุดด่างดำนะคะบำรุงผิวให้กระจ่างใสนะคะ Dragon Blood นะคะหรือสารสกัดจากต้นเลือดมังกรจากประเทศสเปน คือเขาเนี่ยจะมีสารที่ช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วก็ลดรอยแดงของผิวและที่สำคัญเลยเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการสมานแผลด้วย และสุดท้ายนะคะก็คือ Red Love Apple นะคะหรือสารสกัดจากแอปเปิลแดงรูปหัวใจจากประเทศเกาหลีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ใส่มาเพื่อช่วยในการบำรุงและฟื้นฟูผิวนะคะ และช่วยในการปกป้องผิวจากมลภาวะ แล้วก็แสงแดดที่อาจจะมาก่อกวนผิวเราได้ เขาเนี่ยก็ยังไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม พาราเบน สเตียรอยด์และ SLS อีกด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายแล้วก็sensitive มากๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ